ไดเจอคือน้ำลายหาายนึ่งผ<า>ีครัสวัสดี้งแรกและว,วันนี้ที่ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องอเราคำังที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับค่ะก็ก่อนอื่นขอ,อ,อพื้นที่ตรงนี้ที่มีโอกาสได้ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาก่อนนะคะเพราะว่าก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เลยแล้วก็เป็นแฟนที่อยู่ที่ในประเทศนี้แล้วก็หลายๆประเทศด้วยอินเตอร์แฟนด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงพี่น้องในวงการบันเทิงที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากนะคะ ไม่ต้องห่วงนะไม่เหน่บ้างไ,ไ,ไม่จะรู้เรื่องเรื่องรายละเอียดที่จรงไม่เกิดาเหตุาย่เกิดจาก,อ,ากอ,อะไรกันแน่เ่อจริงๆแล้วคืออ่ะเขาเรื่องเลยไม่ก็การคบกันน่ะสำหรับวิวอ่ะมันเป็นเรื่องที่คนสองคนต้องปรับตัวกันไปตลอดเวลาเวลาที่มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเมื่อวันหนึ่งมันมีการที่คนหนึ่งปรับตัวอยู่แค่คนเดียวหรือว่าพยายามทำทุกอย่างอยู่คนเดียวมันก็ มันก็เออมันก็ไม่สามารถแบบว่าไปต่อได้คนที่จะตหตุยู่กันก็หมายถึงใครอ่ะก็วิวเชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะทำดีที่สุดก็คือวิวมั่นใจในตัววิวว่าวิวสามารถปรับตัวได้ได้ก็คือที่ผ่านๆมาก็พยายามปรับอยู่ด้วยกันในทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อวันหนึ่งมันมันมันเหลือค่ะที่พยายามอยู่แค่ทางฝ่ายเดียวมันก็อาจจะไม่ค่อย โอเคท่าไหลังในในช่วงเวลาที่คุยกันว่าเราจะยุติความสัมพันธ์ันยากขนาดไหนอยู่มันก็ยากอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นการพบกันระยะเวลาก็แบบสี่ปีเนาะพี่น้องมันก็นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็ต้องนึกถึงแบบโมเมนต์ต่างๆที่เคยผ่านกันมาอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นจริงเออขึ้นมาก่อนว่าเออเราควรจะต้องมาคุยเรื่องความสัมพันธ์กันใหม่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันก็มีการคุยกันหลายรอบแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเคลียร์ชัดจบไม่ได้มีติดค้งางอะไรอย่างก่อนที่เราจะตัดใจพูดกันมันมีลางามันมีสัญญาณบอกเหตุอ,อะไรกันก่อน่อไหคะททามันเป็นางสุดท้ายอะไรอ่างเงี้ยค่ะมันก็คงแบบว่าเเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีความ ความพยายามหรือความอดทนของแต่ละคนก็คงไม่เท่ากันแต่ก็ทําเต็มที่ที่สุดแล้วก็เป็นแฟนเพราะต้องมีการพูดคุยกันหลายรอบและปรับันหลายรอบแล้วค่ะค่ะค่ก็เป็นแฟนตกใจดิวเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยมันไม่มีสัญญาณเลยว่าคู่เราจะมีปัญหาเพราะว่าตัวิวเองอ่ะก็ได้มีการแบบไปตามไปเขาเล่นเตะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นคือก็แล้วแต่ก็ตามที่ทุกคนเห็นซึ่งแบบบางอย่างอ่ะมันก็ไม่ได้ออกสื่อตลอดหรอกค่ะเพราะมันเป็นการพบกันแบบส่วนตัวเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบดูที่ ที่งานเราเป็นนักแสดงอ่ะแต่ละคนก็คงอยากให้โฟกัสที่งานมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ออกมาต้องมาบอกปัญหาหรืออะไรแบบนี้ค่ะ<ต>ก็กอย่างตามกระแสข่าวมันก็จะมีเรื่องของมือที่คนอื่นมาเกี่ยวข้องอันนี้ดิวช่วยยืนยันรูปอันนี้คือไม่ได้คุยกันถึงประเด็น,นนี้เลยค่ะแล้วก็บิวก็จะเห็นเท่าที่สื่อเห็นแล้วก็ ได้ฟังหรือรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าที่ทุกคนเห็นตามในหน้าโซเชียลเลยไม่ได้มีการพูดคุยประเด็นนี้ค่าสำหรับตัวเราคิดว่ามันเรื่องความรักของเราที่มันยุติในคะแนนมันเกี่ยวกับข้องกับุคลที่สามไหมครับสำหรับตูนเองขอบไม่พูดถึงเขานะะคต่างๆเพราะว่าจริงๆยูไม่ได้รู้อะไรดีกว่าไม่ได้มีอะไรที่รู้จริงอะไรอย่างนั้นน่ะก็คือคุยแค่ประเด็นแบบทันสองคนเลยเราไม่ใจในตัวเขาไม่ใจในตัวเขาเพื่ใจไว้ใจเขาได้ใช่ไหม ก็ในในที่ผ่านมาก็ส่วนหนึ่งที่ตัวเองพบใครมาเราก็จะให้ใจแบบเต็มที่อยู่เลยเว่าแบบเชื่อใจอยู่แล้วไม่งั้นมันก็คงดําเนินต่อมาไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆมันอยู่ด้วยการแบบเข้าใจเรื่องการทํางานต่าง,างๆอะ่ะมันมีการที่จะต้องโปรโมทอะไรต่างๆเนี้ยมันิูแบบมันชิลมากที่ผ่านผ่านมาเราก็เป็นนักแสดงอะไรตอนนีน้แต่ผู้หญิงแต่ผู้หญิงบางคนเขา,ะเาะจะมีเซนตพิเศษอย่างเรามีเซนตไหมคะไม่ได้มีอะไร หลังหลังเขามีีเขาลางแค่เราเรารู้สึกว่าความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปไหมเนีอก่อนที่จะมาคุยกันว่าเออเราต้องแยกกันแล้วิวว่าวิวไม่รู้ว่าจุดตรงนั้นอะคืออะไรที่แบบว่ามันมีการเปลี่ยนหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าคือมันเราคุยกันแบบผู้ใหญ่แบบโตๆแค่ว่าเออถ้ามันอยู่ตรงนั้นเราเราไม่โอเคหรืออะไรแบบนี้เราก็แค่ ขอ,อกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองแบบทํางานดีกว่าอะไรสิ่งที่เปลี่ยนไปที่มันชัดเจนที่สุดสำหรับตัววิวสังเกตได้คืออะไรคะมันรวมรว <c oughs> ม,มเลยค่ะากค่ะไม่ทราบเลยค่ะคือแบบมันผู้หญิงเราโฟก,กัสมันก็แค่รู้สึกได้ว่าเออถ้ามันใช่หรือไม่ใช่แล้วลอะอไรเสียดายไหมออออกับความรักครั้งนี้มันสีญญญ่ปีด้วยอ่ะเออคือเสียใจแล้วเสียดายเวลาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคบมานานวิวค่อะไรไม่เสร็จไม่ไม่อยากพยายามต่อแล้ว ไม่รู้มันม,มันมีจุดหนึ่งที่เราแบบก็ต้องอยากลอบมาดูแลตัวเองะค่ะมารักตัวเองพอร้อมแล้วคะนี่สอนอะไรกับวิวบ้างคบก็สอนว่าทํางานดีกว่าื <c oughs> อเหมือนที่คนพูดนะคะคือถึงจะเลี้ยงดูเราได้นะคะวิวก็เออเราก็คือจริงๆแล้วมันเสียใจแต่มันก็เขาเรียกว่าผ่าน มีขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าเออตอนนี้ที่เห็นก็คือวิวเพิ่งไปงานที่เวียดนามมาแล้วก็ถ่ายละครด้วยมันก็เป็นอะไรที่ทาให้เราแบบทำงานอ่ะไม่จริงใช้เวลาในการแบบอยู่กับความเสียใจนานไหมอืมก็ ก็มีบ้างที่นึกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ก็นักหนักในวิวกับการที่แบบต้องเสียน้ําตาหรืออะไรในช่วงเวลาที่เราไม่ไม่มีเขาอะไรยงเี้ก็ไม่ได้เสียใจแบบร้องไห้อะไรอะค่ะมันคือการตัดสินใจมันโตมาโตแล้วอะค่ะพี่มันก็แค่ดูว่าเออความเป็นไปได้อะไรแบบเนี้ยตอนนี้สภาพจิตใจหนึ่งกี่เปอร์เรื่องอันคอโลวันนี้เลยอันนี้ก็คือจริงๆอันคอโลนไม่ได้ขออนุญาต การอันอลโลกอะค่ะก็ไม่ใช่ว่าแปลว่ามีอะไรที่มันมันมันเขาเรียกว่าอะไรอะแบบลงจุดรายละเอียดความรู้สึกในใจได้ขนาดนั้นแต่มันเป็นแค่ว่าเราก็อยากจะกลับมาแบบปรับความรู้สึกตัวเองมาจัดก,การตัวเองไม่ให้แบบรู้สึกอะไรหรือว่าวางแวกหรืออะไรที่ทําให้เรารู้สึกว่ามันมีแง่ลบหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอออยากทํางานอะไม่อยากนะไม่อยากเห็นรูปผี่าผีเขาผีอะไรติดใจนะมันมันไม่ใช่ คือเรียกว่าอันเนี้ยมันปกติเพราะมันไม่ใช่เรื่องแรกหรอกค่ะเขาเป็นนักแสดงมันก็มีเยอะแยะอยู่แล้วอันนี้มันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้แบบเซนซิทีฟมันนั่งรู้สึกอะไรแบบนั้นกับเรื่องแค่นี้ค่ะแต่แค like evet, yeah. so ่ว่าเรื่องสองคนเราไปเลยจบมันเป็นสัญญาณให้แบบเหมือนบอกไงว่าเฮ้ยชินฟอมูคอนจะไป้างหน้าแล้วนะหรือเปล่าก็ก็ก็สนใจโฟกัสแต่งงานก็เลยแบบเอออะไรตัดสินใจอย่างนั้นเลยก็าตัดสินใจนานน้อยกว่าจะต้องแบบอัอโไม่ปิดลับอะไรที่เกี่ยวกับตัวฝั่ง ไอวิวคือทุกๆก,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 การจะทำอะค่ะจะผ่านการคิดมาแล้วแล้วก็ตัดสินใจอย่างมีสติโดยที่ไม่ได้ใช้อารมณ์นำอะไรต่างๆเหมือนก่อนหน้านี้ที่ว่าทําไมาวิวยังไม่ออกมาพูดักทีอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเอ,อต้องการจะไม่พูดตั้งแต่แรกคือแบบจบเพราะมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยความที่แฟนๆยังคงส่งข้อความที่เป็นห่วงค,ค่ะก็อยากมายืนยันตรงนี้ว่าแบบเออไม่ต้องห่วงแล้วก็วิวก็ยังรัก รักตัวเองยังดูแลตัวเองอย่างดีแบบว่าแล้วก็ยังทำงานดีๆอยู่สิ่งที่อยู่ใจถ้ามีโอกาสต้อมีโอกาสเจอการอันนั้นก็คือต้องเรื่องอนาคตค่ะแต่ก็คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้แต่จะต้องอยู่ค่ายเดียวกันช่องเดียวกันแล้วมันจะต้องมาเจอไหม่ะเจอยากค่ะขบงกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยแม้ในช่องในช่องมันเป็นอะไรที่ทุกคนไปอยู่ที่กองอ่ะเขาเจอไหมต่างคนต่างอยู่การทำงานสิ่งที่ยู่ใจยิวได้มากที่สุดคืออะไรครับ งานเลยนะคะงานแล้วก็แบบข้อความน่ารักน่ารักจากทุกคนเลยครอบครัวว่าไงบ้างก็อยู่ติดตัวกันตลอดคุณแม่อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไรคือจะจะเรียกว่ามันเป็นการตัดสินใจของวิวไม่มีใครที่เข้ามาทําให้แบบหมายถึงว่าครอบครัวค่ะเราไม่ได้มีการเข้ามายุ่งเกี่ยวเราก็โตแล้วก็ให้ให้เราแต่ละวิวมีความย่ถามหน่อยแล้วก็สมพั์วิวกัดสินอย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นเพื่อนกันได้ไหมหรืออะไรหรือมันต้องใช้เวลาอะไรก็ ใช้เวลาค่ะการที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ต้องใช้เวลาใช่คัทรับวิวก็คือถ้าไม่เคยไม่เคยชินจะจบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะถ้าดีน่ารักกันเราก็คงยังเราก็คงยังรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจบก็คือแบบจบเลดูก็คนจะมองว่าจบไม่สวยเลยครับเพราะว่ามันประเด็นมันก็ดูส่วนทางกันกับคพูดอะไรอย่างเงี้ยปัดขาดกันดยก็ไม่สามารถไม่ไม่สามารถตอบได้เหมือนกันแต่อันนี้ในความ ประมาตรงนี้ก็คืออยากจัดการความรู้สึกตัวเองเอง่เอเป็นหวคืความรู้สึกมากกว่าใช่คือแบบเราเรายังอยากจัดการความรู้สึกตัวเองแล้วก็มันไม่ได้รู้สึกแบบแย่หรือดาวหรืออะไรในตอนนี้นะคะก็แบบอยากทํางานแล้วว่าอยากเป็นากทำื่นทำนี้ที่มันมีความสุขมากกว่าตอนนี้มุกออนได้ประมาณก,กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องอ,อกก็ต้องก็ทำงานได้ก็ออกมาได้ แต่ละเปอเซ็นหรือยังเนี่แต่เออโอเคมูฟออนก็คือสำหรับวิวคือบอกว่ามูฟออนได้เพราะว่ามีงานมามาช่วยใจถูกใจเราเปิดใจไหมเปิดใจยังหรือว่ายังพอแล้วกับเรื่องความรับผิดก็ขอทำงานแล้วก็ถ้าการจะส่งกำลังใจและความห่วงใยฝากดูงานดูด้วยนะคะตอนนี้เก็บก่อนใช่ไหมคะเก็บก่อนขอเก็บเงินเลยค่ะดูแลครอบครัวเลย ไม่จะว่าจะถามเรื่องเวียดนามให้หน่อยด้วเวียดนามเนราจะได้แบบเวียดนามเป็นเรโมนกาศระเบิดเขาเรียกว่าระเบิดของสัตว์ทิ้นก้นทุกคนก็บอกว่าเหมือนวิวอัดอั้นอ่ะไม่ได้เคยเต้นไม่เคยใช่ก็ไม่เชื่อว่าตัวเองจะเต้นได้ร้อนแรงหรืออะไรที่เขาบอกกันมาค่ะก็ถ้าทุกคนเห็นวิวว่าเป็นแบบเนี้ยที่แบบแมนแบบข่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่ะ ไปดูงานที่เวียดนามด้วยนะคะเป็นครั้งแรกที่ไปที่เวียดนามแล้วก็แฟนๆให้กรต้อนรับดีมากๆแล้วก็แฟนไทยก็ส่งกานังใจไปยังไงก็ติดตามได้ในอินสตาแกรมวิวนะตื่นเต้นไหมวิวเพราะว่าแบบแฟนๆที่ตอนสนใจเยอะ<ส>แล้วหนุ่มอ่ะคิดการแสดงแดนแบบฉุดเลยหนุ่มมีเวลาซ้อมน้อยมากเพราะว่าถ่ายละคอรอยู่ค่ะแล้วก็แค่หนุ่มไม่แบบลื่นล้มบนเวทีก็ดีใจมากแล้วคุณเจ้ามีทางสายนี้เลยไหมครับวิวคะติดต่อมาได้นะคะเอบคุณ ชอเต้นหลายรูปแบบแลวแล้ชอบแม้ชอบแม้ชอบแม้หรือว่าได้ตัวช่วยกับเพื่อนๆที่ไปด้วยกันด้วยไหม่เกี่ยวข้องไหมม่ส่วนเกี่ยวข้องมากๆคือถ้าเป็นคนเดียวก็คงจะตื่นเต้นเพราะว่าเราใหม่มากๆที่ไม่ใช่นักซองก็อาจจะมีแบบผิดพลาดบ้างนะคะการเต้นหรืออะไรแบบนี้แต่ว่ามีโซนมีน้องแคทรีมีไมล์อโปซึ่งน่ารักมากเป็นการเจอกันครั้งแรกด้วยค่ะอย่างฟิวนี้มันโดนใจพี่กระเทยมากค่ะ ดูดูเรืยงคะหนไม่ได้เป็นกันดยขาดนี้ดยดีเลีเลยดีเลยีเลยดีเลยดีเลยดีเะยเลอดีเลยดีเลยเปยนีัวแทนเลยดัลยดีเลีเีลยเีเลยดเเ เพื่อนหญิงพลังหญิงตรือแบบว่าขอ่ออกแบบแข็งะข็งเนื้อแขตัวค่ะก็ถ้าคิดว่าชอบกันก็คงจะมีงานหน้าอีกมีมีไหมคะมีติดต่อมาอยากให้ออนทัวไปที่ต่างประเทศแต่ว่าดูดูอยู่ว่าช่วงเวลาเวลาที่ได้นักแสดงหลายหลายคนคิวพร้อมกันมันยากมาแต่ว่าเป็นจาที่ไทยก็อยากดิมนอยากจากที่ไทยตาก้าไม่อยากดูกันไหมคะ <Okay. S 2> าหาเ <ทะ S 1> ก่งไหมทีเดีย <c oughs> ใช่ค่ะ <c oughs> ขอบคุณนะคะโชว์สเต็ปนมคะพี่โชว์เลยค่ะมีรักกันนะ